ลง ระเบียบพัก ครับก็วันนี้นะครับจะเข้าเวรนะครับ ก็ มานอนเวรแทนจ่าจรัสฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขอบใจทุกนายนะครับ วันนี้พา ภารกิจพาวิ่งขึ้นเขานะครับ อย่าคิดอะไรมากนะครับ เป็นการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วใครที่มีโรคประจำตัวก็ออกกำลังกายบ้างตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับ กิจกรรมของจ่านะครับ เน้น นะครับเน้นความสามัคคีเน้น ทุกคนเข้าร่วมกันนะครับ ก็ขอบใจทุกนายนะครับ วันนี้ก็ ก็สนุกดีนะครับ นานๆจะได้ออกกำลังกายนานๆได้ มาอยู่กับพวกเรากลางคืนนะครับ ฉะนั้นแล้ว วันนี้ นะครับ ความเป็นอยู่หลังจาก เลิกแถวไปนะครับ ให้อยู่ตามกฎระเบียบนะครับ สิ่งไหนที่มันดีทำไป ตามระเบียบสิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องทำนะครับ มีอะไรแจ้งจากเวรอันดับแรก นะครับ รู้อยู่แล้ว ทุกคนรู้ระเบียบวินัยอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นแล้วนิสัยจ่าเนี่ย ผิดคือทำโทษเลย นะครับ เวลากินคือกิน เวลาเล่นคือเล่น เวลาทำงาน ก็คือทำงานนะครับ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้หน้าที่ตัวเองนะครับ ถ้าทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองเนี่ย วินัยส่วนตัวดี วินัยส่วนรวมมันก็จะดี นะครับ ฝากไว้นะครับ ถึงเวลานอน ลงนอนปิดไฟอาวุโสดูแลให้เรียบร้อย อย่าให้มี การแอบทำโทษหรืออบรมกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าจ่าเวรไม่อนุญาต ห้ามเด็ดขาดนะครับ ผิดถูกเดี๋ยวจ่าจัดการเอง นะครับ นิสัยพวกเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีน้องใหม่มาก็ ฝากไว้นะครับ แนะนำว่ากล่าวตักเตือนกันก่อน นะครับ สิ่งไหนดีไม่ดี นะครับ ให้วิธีการ ทำโทษเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้ทหารหรือน้องๆนิสัยดีขึ้น อย่า ทำในสิ่งที่ มันไม่มันรุนแรงหรือไม่ถูกต้องนะครับ ทุกคนเคยเป็นน้องใหม่นะครับ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ว่ากล่าวตักเตือน น้องใหม่เหมือนกันนะครับ อย่าให้มีการปีนเกลียวเด็ดขาด นะครับ ระบบอาวุโสมีนะครับ มาก่อนเป็นพี่ มาทีหลังเป็นน้อง นะครับ อย่าให้เห็น การปีนเกลียวนะครับ กองร้อยเราเนี่ยอยู่วันนี้ถือว่า อยู่กันครบนะครับ ฉะนั้นแล้วนานๆได้มีโอกาสมาพูดนะครับ ทุกคนจะเห็นจ่าเฉพาะเวลาทำกับข้าวนะครับ เวลา ทหารเก่าๆจะรู้ดีว่าเวลาจ่า ทำงานเป็นยังไงเคี่ยวขนาดไหนนะครับ งานก็คืองาน นะครับ กินคือกินเล่นคือเล่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้า นะครับ ตื่นตามเวลานะครับ ตื่นตามเวลา อาวุโส นะครับ อาวุโส พาเล่นพีทีจ่ายงานให้เรียบร้อย มาแถวให้ครบทุกคนนะครับ อย่าให้เห็นใครอู้ใครซึม นะครับ หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากพวกเรา หมดแถว ตรง หมดรับทราบ ระเบียบพัก อ่าหลังจากนี้นะครับ